เวทีทั้งนี้มันมันชื่อเวทีพัฒนาศักยภาพนะครับ ของทีมพี่เลี้ยงคนทำงาน ที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการค่ายอาสาปีนี้นะครับ ซึ่งโครงการปีนี้เนี่ยบทบาทของพี่เลี้ยงในการทำงานกับกลุ่มน้องๆที่เข้ามาในโครงการเนี่ยเยอะเยอะมากให้บทบาท ในการจัดกระบวนการเรียนรู้บทบาทในการลงติดตามเยี่ยมเนี่ย จึงสร้างเวทีนี้เนี่ยมาเพื่อฝึกกระบวนการฝึกพี่เลี้ยงเนี่ยให้เป็นมีความเป็นกระบวนกร มีมีเป็นมือมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นในการจัดกระบวนการอะไรเงี้ยนะฮะ
คือกระบวนการอบรมนะครับกระบวนการอบรมเนี่ยมัน เป็นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม กระบวนการเรียนรู้แบบผ่านประสบการณ์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มัน เรา เห็นเป็นภาพก็คือมันเรามีเกมเรามีกิจกรรมให้ทำแล้วก็มีกระบวนการสรุปบทเรียน มันก็จะมีกิจกรรมการปิดตาหาของปิดตาหาของเนี่ย มันจะมุ่งไปที่เรื่องการ กลับมาทบทวนเรื่องการทำงานเป็นทีมของแต่ละคน นะฮะมองมองเห็นว่ากระบวนการกลุ่มเนี่ยมันทำงานกันยังไงคือโดยตัวเกมเนี่ยผมก็จะชวนคนให้ให้เขาปิดตา ก่อนหลังจากนั้นก็มีภารกิจให้ให้ไปหาของสัก สามสี่ อย่าง แล้วให้เขาพากันไปปิดตาทุกคน นะฮะในพื้นที่ที่เขา เพิ่งเคยเห็นผ่านตามาไม่ได้คุ้นเคยอะไรมากนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาถอดบทเรียนกัน เองว่าเออเกิดความรู้สึกอะไรกันเกิดขึ้นมามี เอ่อ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นะฮะซึ่งเขาก็จะได้เรียนรู้อ๋อขั้นตอนการทำงานเป็นทีมเนี่ยเมื่อไปเทียบกับ การทำงานจริงๆเนี่ยมันอารมณ์ประมาณนี้แหละแต่ว่าหลายๆครั้งที่เวลาเราทำงานจริงๆแล้วอาจจะหลงลืมช่วงของการแลกเปลี่ยนข้อมูลไป เราอาจจะ มาถึงก็ให้คัดเลือกผู้นำเลยแล้วให้ผู้นำจัดการ อะไรทำนองนี้แต่ว่า ไอกระบวนการแบบนี้เนี่ยเกมมันถูกออกแบบมาเพื่อให้เขามองเห็นภาพชัดในเรื่องของ การทำงานเป็นทีมแล้วเขาก็จะเห็นขั้นตอนของมันที่ชัดเจนขึ้น
เขาได้เต็มๆในเชิงของพัฒนาศักยภาพตัวเองนะครับ สิ่งที่ยังขาดยังหายอยู่อะไรเงี้ยครับทักษะการจับประเด็นทักษะการคุมวง ทักษะการทำกระบวนการการคิดอะไรเงี้ยนะครับการจัดกระบวนการเรียนรู้อะไรเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่ามันไปช่วยเติมเต็มเขาในเรื่องพวกนี้คือ อย่างคือแม้แต่กระทั่งการผ่านโครงการนี้ไปแล้วในในก็ยังทำ ใช้ในกระบวนการทำงานอื่นๆได้ด้วยครับ
ด้วยกระบวนการแบบนี้เนี่ย มันจะมุ่งเน้นไปที่ การสร้างความมั่นใจให้ผู้เข้าร่วม การที่ส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยสามารถที่จะสร้างสร้างความรู้แบบของเขาเองขึ้นมาได้ ซึ่งมันจะค่อนข้างต่างจากกระบวนการเรียนรู้แบบ แบบในโรงเรียนนะฮะกระบวนการเรียนรู้แบบในโรงเรียนมันจะเน้นไปที่การมีมีความรู้อยู่แล้วชุดหนึ่ง แล้วครูก็จะมีหน้าที่มอบให้กับ นักเรียน นะครับเป็นเป็นความรู้ที่มีการถ่ายทอดให้กับกันและกัน แต่ว่ากระบวนการเรียนรู้แบบนี้มันจะมุ่งเน้นไปที่การ ให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยสามารถที่จะสร้างความรู้ของเขาเองขึ้นมาได้นะฮะร่วมกัน